สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันดูคลิปให้ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ก็ทักทายทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ได้ไปฟังข่าวเนาะหลายๆช่องอยู่นะคะ วันนี้เนาะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะ วันนี้ก็ไปฟังช่องของคุณปุ้ยพีเนาะก็คงต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ก็นึกถึงการที่จะเล่าเรื่องผีกันเนาะเราก็โอ้วันนี้เป็นวันพระ <laughs> วันที่ทำอะไรนะเขาเรียกไอ้ข้าวประดับดินใช่ไหมคะทุกคนก็คือเป็นวันที่คนไทยนะคะที่นับถือศาสนาพุทธนี่แหละค่ะก็คือสมัยนะคะโบราณโบราณที่ทำต่อต่อเนื่องกันมาเนาะก็คือเป็นวันที่ทุกคนจะนะคะระลึกถึงบรรพบุรุษของตัวเองนะคะ ก็คือเขาเรียกบ้านคอยเอิญแจกเขาหาเนาะนะคะ ก็คือเป็นการที่เราทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเรานะคะ เรียกบรรพบุรุษของเรามารับสิ่งของที่เราทำไปให้นั่นแหละค่ะเนาะพูดง่ายๆก็คงจะเป็นวันที่เขาเรียกอะไรนะ วันที่สวรรค์นรกเปิดอะไรประมาณนั้นแหละค่ะให้ให้คนที่จากไปได้มารับส่วนกุศลที่ลูกๆหลานๆนี่แหละค่ะได้ส่งไปให้นะคะ ได้อุทิศส่วนกุศลไปให้นั่นแหละค่ะเนาะพอมาได้ยิน <laughs> ช่องของคุณปุ้ยพูดเรื่องนี้ขนหัวลุกเลย <laughs> ไม่เล่าดีกว่าบอกนะไว้เป็นวันใหม่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปฟังด้วยนะคะ วันใหม่เนาะแต่ มายเลิฟ เจ คงไม่ได้ไปเล่าให้ฟังหรอกเนาะแต่จะไปฟังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไปเล่ากันนั่นแหละค่ะเนาะก็อยากจะฟังเรื่องราวของทุกๆคนเนาะว่าทุกคนเห็นเป็นไงบ้างเนาะมันจะเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่านะคะ ก็เอาไว้วันที่นะคะ คุณปุ้ยมีเวลาว่างพร้อมที่จะคุยกันเรื่องเรื่องนี้ดีกว่าเนาะนะคะ ก็ให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะก็เลยมาทำคลิปนะคะพรุ่งนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็ว่าจะขึ้นนะคะขึ้น ไลฟ์ตอนตอนเช้าของทางเมืองไทยเป็นตอนบ่ายนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจตื่นนอนตอนเช้านี่นะคะ ทำโน่นทำนี่เสร็จก็ จะลองไปไลฟ์สดดูว่าตัวเองจะขึ้นไลฟ์เป็นไหม เพราะว่าตอนเช้านี้ลูกก็คงยังไม่ไม่ไม่ลุกขึ้นมานะคะเขานอนดึกกันแล้วเขาจะตื่นขึ้นมาสายนอนเขาจะตื่นตอนแปดเก้าโมงกัน ส่วนมายเลิฟเจนั้นตื่นแต่ตีห้าหกโมงแล้วเนาะ ถ้าเป็นที่นี่เมืองไทยก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆแล้วมั้งเนาะนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ บ่ายโมงกว่าๆประมาณนี้แหละค่ะก็จะลองขึ้นไลฟ์ดูก็ฝากทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มายเลิฟเจเจก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาไลฟ์สดกับทำคลิปมันจะเป็นยังไง เพราะ มายเลิฟเจเจ ก็ยังไม่เคยไลฟ์สดคนเยอะสักทีเนาะ มายเลิฟเจเจ เคยไลฟ์สดช่วงที่ มายเลิฟเจเจ ทำคลิป เกี่ยวกับการลงหุ้นเนาะแต่ตอนนั้นก็ทำแค่สอง สอง สองคลิปอะไรประมาณนี้แหละค่ะสองครั้งที่ไลฟ์สด ก็ไม่ได้ไลฟ์สดอีกเลยก็มาทำคลิปทำคลิป ก็คือ ตอนนั้นเราก็มีผู้ติดตามแค่ สองพันแปดร้อย กว่าๆเนาะนะคะตอนที่ช่วงที่ มายเลิฟเจเจ ทำ ทำคลิปเกี่ยวกับหุ้นเนาะก็ยังไม่มีคน มาติดตามเยอะเนาะก็ประมาณ สองพันแปดร้อย กว่านี่แหละค่ะ พอเรามาพูดข่าวสารเรื่องลุงก็มีคนเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าพัน กว่านะคะก็ ก็เพิ่มขึ้น สองพัน กว่าเหมือนกันนะเนาะนะคะ สองพัน กว่าๆนะ ก็เลยเป็น ห้าพัน กว่านั่นแหละค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้านะคะมากดติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งก็คือมาจากป๋าช่างแม่งนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจก็ต้องขอบคุณป๋าช่างแม่งเหมือนกันเนาะเพราะว่าป๋าช่างแม่งก็จะเป็นคนแรกมั้งหรือว่าใครก็ไม่รู้เนาะ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่รู้หรอกค่ะแต่รู้แต่ว่า มีการพูดถึง มายเลิฟเจเจ ก็คือจากป๋าช่างแม่งที่เอาคลิปไปลงประมาณนี้แหละค่ะถ้าจะ มายเลิฟเจเจ เพราะ มายเลิฟเจ ยังเข้าไปดูไม่เป็นช่วงนั้นเนาะนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ มายเลิฟเจเจ ไม่ค่อยได้เข้าไปหลังบ้านว่างั้นเถอะค่ะ จนกระทั่งเรามาเปิดสร้างรายได้เอ๊ะทำไม การสร้างรายได้ของเรามันการปิดกั้นไปเลยอ้าวเราไปดูหลังบ้านติดแดงไปสองคลิปนั่นแหละค่ะ ก็เลย ไม่ได้เปิดอีกเลยสร้างรายได้เพราะว่ามันติดแดงไปแล้วก็รอพ้นโทษจนกระทั่งมาพ้นโทษนี้แหละค่ะก็เลย จะลองมาขึ้นไลฟ์ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะคือ มายเลิฟเจ ก็ทำแต่คลิปไปนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ คือ Google เขาก็ส่ง เอ AdSense มาให้นานมากเลยค่ะเพราะ มายเลิฟเจเจ ทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ สองพันสิบเอ็ด เริ่มเปิด YouTube นั่นแหละค่ะก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ทำมาครบ หนึ่งพัน คนเขาก็ส่ง AdSense ของ การสร้างรายได้มาเนาะแต่ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่ได้เคยเปิดนะคะก็ ไม่เคยเปิดสร้างรายได้จนกระทั่งเราจะมาพูดข่าวสารลุงนี่แหละค่ะ เราก็ว่าเออเดี๋ยวเรามาเปิดสร้างรายได้ เพราะตอนนั้นลูกชายเก็บ AdSense ของเราไว้คือไว้ในเก๊ะของลูก เราก็ไม่เห็น เรารู้แต่ว่ามาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเอาไปเก็บไว้ไหนไง ที่ไหนได้ลูกชายเป็นคนเก็บไว้จนกระทั่งลูกชายเขามาเปิดเก๊ะให้ดู อ้าวมันมี AdSense ของ Google มา เราก็เลยเออโอเค เจอแล้วก็เลยมาเปิด พอเปิดแล้วติดแดง เพราะว่าเราไปทำคลิปหุ้น มีคนเอาลิงก์มาลงที่มันไม่ดีก็เลยโดนปิดสร้างรายได้ ก็เลยต้องรอจนมาเปิดนี่แหละค่ะ งานนี้ก็เลยมาทักทาย เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยเนาะนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะลองมาคุยนะคะ หลายๆเรื่องมาทักทายกันนะคะ คือครั้งแรกที่จะไปไลฟ์สดดูก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะ My Love เจ ก็เป็นคนที่ถ้าออกออกไลฟ์สดจะเป็นยังไงไม่รู้เนาะ My Love เจ เป็นคนเส้นตื้นนะคะ เส้นตื้นหัวเราะหรือว่า คนเส้นตื้นน่ะ บางทีก็ขำขำบางทีก็หัวเราะอะไรแล้วแต่นะคะ ก็ถ้าถ้าถ้าเจอไลฟ์สดแบบนั้นได้อ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งกับการที่เราทำคลิปเนาะอันนี้ก็คือไม่รู้ ก็ยังไม่เคยเจอในการที่ไลฟ์สดและมีคอมเมนต์เข้ามา ก็เลยอยากจะทักทายและอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็คือขอให้เป็นคอมเมนต์ที่ดี คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แล้วกันนะคะ ไม่ไม่เป็นคอมเมนต์ที่ด่าทอผู้อื่นก็แล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่า My Love J อยากให้ทุกคนรักกันค่ะ รักกันสามัคคีกันนะคะ แล้วก็มีความจริงใจให้กัน อันนี้คือสิ่งที่ My Love เจ เจ ต้องการนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนมีความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยค่ะ เพราะการทะเลาะกันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะ มันมีจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตกัน ก็อยากให้ทุกคนรักกันล่ะค่ะเนาะ ก็คือ My Love เจ เจ ให้ใจทุกช่องแหละค่ะ ไม่ว่าช่องนั้นจะเป็นยังไงจะเป็นใครก็แล้วแต่คือการที่ My Love เจ เจ นะคะ เข้าไปดูทุกช่องไปคอมเมนต์ไปพูดคุยกับ เอฟ ซี ที่เป็นสายลุงป้าทุกคนได้ทุกช่องนั่นเลยค่ะ ก็คือเราไม่ไม่ปิดกั้นใครหรอกค่ะ คือเราสนับสนุนทุกคนให้มีรายได้จากการสร้างรายได้นี่แหละค่ะ เพราะมันเป็นโอกาสของแต่ละคนนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออย่าด่าผู้อื่น ให้เสียหายจนเข้าข้อกฎหมายนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลจะพิจารณาในการกระทำของตัวเองเนาะ เพราะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามใครได้ เพราะต่างคนต่างก็ทำคอนเทนต์เป็นของตัวเอง เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกให้คนโน้นทำอย่างนี้ คนนี้ทำอย่างนั้นนะคะ เราทำช่องของเราให้ดีก็พอแค่นั้นแหละค่ะ สิ่งอื่นก็คือแล้วแต่เจ้าของช่องนั้นๆเขาจะตัดสินใจในการกระทำและก็คำพูดของเขาอยู่ที่เจ้าของช่องแต่ละคนจะทำออกมานั่นแหละค่ะเนาะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะความคิดของคนเราคิดเห็นมันแตกต่างแต่อะไรที่ถูกต้องและมีเหตุผล มายเลิฟ เจ เจ ก็จะฟังนะคะฟังแล้วเอามาคิดนะคะแล้วก็พูดถึงในสิ่งที่ที่เราฟังมานั่นแหละค่ะเนาะก็คือกำลังใจให้ทุกคนค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่ง มายเลิฟ เจ เจ สนับสนุนทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะทำ YouTube สายไหนก็แล้วแต่คือทุกคนมีรายได้เป็นของตัวเองแต่ถ้าในคดีหลักของลุงคือ มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนับสนุนคนที่เอาข้อมูลบิดเบือนมาพูดหรือมาให้ร้ายป้ายสีในการที่เรามองเห็นเราจึงออกมาพูดแล้วก็ตอบโต้นั่นแหละค่ะก็คือใครที่เข้ามาอยู่กับลุงพอออกไปจริงๆแล้วทั้งๆที่ไม่ได้มีปัญหากันเนี่ยแต่มาโจมตีและให้ร้ายว่าลุงเป็นคนกระทำนะคะเราจะออกมาตอบโต้แต่ถ้าใครที่ออกไปนะคะมีปัญหาอะไรกันแต่ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีว่าลุงกระทำเด็ก มายเลิฟ เจ เจ จะไม่ไปตอบโต้นะคะคือสิทธิของเขาแต่ถ้าคนไหนที่ออกมาแล้วพูดว่าลุงเป็นคนกระทำเด็กพูดในทำนองให้ร้ายว่าลุงเป็นคนไม่ดีลุงเป็นคนกระทำเด็กป้าเป็นคนกระทำเด็ก มายเลิฟ เจ เจ จะตอบโต้ทันทีเพราะว่าคนเหล่านั้นคือไม่มีหลักฐานข้อเท็จจริงแต่มาใส่ร้ายผู้อื่นว่าคนนั้นกระทำคนนี้กระทำในสิ่งที่เป็นคดีหลักนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของบุคคลแต่ละคน YouTube แต่ละช่องมีปัญหากัน มายเลิฟ เจ เจ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเราเห็นแบบไหนเราจะนำเสนอแบบนั้นจะไม่พูดใส่ร้ายป้ายสีให้มากกว่าที่เราเห็นในข่าวนะคะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็ขอกำลังใจทุกคนแล้วกันนะก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าแล้วกันในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดพูดมาจากใจคืออยากเห็นทุกคนรักสามัคคีกันค่ะไม่อยากให้ทะเลาะกันทะเลาะกันก็เปล่าประโยชน์นะคะอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจอะไรที่มันเป็นปัญหากับเรามากจนเราทนไม่ได้มันเข้าข้อกฎหมายก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมายอันนี้คือตามข้อกฎหมายถ้ารู้ว่าอะไรที่พูดแล้วผิดกฎหมายยังอยากจะพูดก็ต้องยอมรับผลของการกระทำและคำพูดของตัวเองนั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัว ที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ ก็สนับสนุนกันไปแล้วกัน แล้วก็ฝาก ของทีพีสกินบริษัทมนโอมนั่นแหละค่ะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดิพิษของคุณรัชนีรูทิแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงกันและกันนะคะ ในคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเนาะอีกไม่กี่วันเราก็ เป็นวันที่เรารอคอยพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันในในในพรุ่งนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ